มอบส่งต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ วัตถุประสงค์โครงการของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อฮะ มาดูในข้อที่หนึ่งกันก่อนเลย ในข้อที่หนึ่ง โครงการของเราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของคนป่วยค่ะ คนป่วยที่ว่าก็คือเกษตรกรไทยบ้านเรานี่แหละ ยิ่งทำงานของตนเอง ยิ่งประกอบอาชีพของตนเอง นานวันเข้านานวันเข้านะคะ เจอเจอแต่ปัญหาที่เกิดขึ้น วิ่งแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ จ่ายเงินมากขึ้นเรื่อยๆ บานปลายขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ทราบเลยว่าต้นเหตุจริงๆแล้วมันเกิดมาจากดินฮะ ดินคือสาเหตุหลักเลยนะที่เกิดปัญหาขึ้น แต่ตัวท่านเองปลูกพืชแล้วนู่นนะวิ่งไปแก้ไขไปซื้อยามาฆ่าตัวนั้น ซื้อยามาฆ่าตัวนี้ เพราะมีความไม่เข้าใจ ทำให้ท่านป่วยฮะ มีรายจ่ายที่บานปลาย ผลผลิตที่ได้มาก็ต้องบอกว่าอะไรง่อยได้ไหม ผลผลิตก็ง่อย <laughs> ราคาขายได้ราคาดีไหมฮะ สินค้าที่มันง่อยเนี่ย ขายไม่ได้ราคา ปริมาณล่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไหม ไม่ฮะ ปริมาณสินค้าที่ได้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ คุณภาพก็ไม่ดี ท่านจำหน่ายไปเป็นยังไงล่ะ ได้ราคาดีไหมคะ ไม่ดีฮะ แต่ต้นทุนที่ท่านจ่ายไปอ่ะ เท่าไหร่ล่ะ หักลบกันแล้ว กำไรไหมคะ <laughs> กำไรหรือขาดทุนนะคะ นี่เองนะ จึงทำให้ท่านเกษตรกรไทยทั่วประเทศเลยฮะ ในทุกๆกลุ่มชนิดพืชทำให้ท่านป่วยฮะ โครงการของเราเรียกกลุ่มพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศกลุ่มนี้แหละนะที่ทำการเกษตรแล้วเนี่ยผลผลิตไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ยังมีแต่ค่าใช้จ่ายที่บานปลาย ต้องควักทุนมีต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ท่านป่วยฮะ เราเรียกท่านว่าเป็นบุคคลที่ป่วยที่ป่วยนะคะที่ป่วย ไม่ประสบผลสำเร็จนะในการทำอาชีพของตนเองค่ะ คนป่วยที่ว่านี้นะคะก็เป็นบุคคลที่ไม่มีเงินสดค่ะ หรือมีก็มีน้อยนะคะเป็นบุคคลที่ไม่มีเครดิตเหลือแล้วค่ะนะคะ จึงได้เกิดโครงการแบ่งจ่ายเนี้ยขึ้นมานะท่านเกษตรกรในกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการของเรากันเลยทีเดียวนะเพราะว่าโครงการของเราต้องการที่จะมาดูแลมาเยียวยามาสนับสนุนพี่น้องในกลุ่มนี้แหละ นะคะท่านเองเป็นกลุ่มที่ไม่มีเงินสด หรือมีก็มีน้อย ท่านเองเป็นกลุ่มที่ไม่มีหลักทรัพย์เหลือแล้วฮะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีสินเชื่อเหลือแล้วด้วยค่ะ ไม่สามารถที่จะไปหาซื้อเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากที่ไหนได้แล้ว จากร้านค้าเขาก็ไม่ปล่อยให้ฮะ สหกรณ์เขาก็ไม่ให้ ก็ไม่มีเงินสดไง ไม่มีสินเชื่อเหลือไง นะคะ เขาไม่ปล่อยให้ นะคะ ถ้าคุณเองเป็นเกษตรกรในกลุ่มที่ครูได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ นะ ธนาคารไม่รับค่ะ สหกรณ์ไม่ปล่อย ร้านค้าไม่ให้ พอแค่มีบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะฮะ ท่านไม่ต้องมี หลักประกันฮะ ไม่ต้องมีผู้ค้ำค่ะ โครงการของเราไม่ตรวจสอบเครดิตนะฮะ ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ราคายุติธรรม และที่สำคัญนะฮะ โครงการของเราไม่ปฏิเสธเกษตรกรแม้แต่รายเดียวค่ะ นะคะ นี่เอง นะก็จะเป็นเรื่องราวในโครงการของเรา ซึ่งนี่เองเป็นวัตถุประสงค์โครงการในข้อที่หนึ่ง คนป่วย ให้รายละเอียดไปแล้วนะฮะว่าคนป่วยคืออะไร แก้ยังไงล่ะ นะโครงการของเราแก้อย่างไร นะฮะ เรามอบสินเชื่อให้ฮะ มอบสินเชื่อให้กลุ่มเกษตรกรนี่แหละ ที่ท่านกำลังประสบกับปัญหา ไม่มีเงินสด ไม่มีสินทรัพย์ไม่มีดอกไม่มีเครดิตเหลือแล้ว เรามอบสินเชื่อให้โดยที่ให้ท่านนะสามารถจ่ายชำระค่าสินค้าเนี่ยได้สองครั้ง ท่านจ่ายเพียงครึ่งเดียวในวันที่ท่านรับสินค้าและจ่ายอีกครึ่งเมื่อท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ และระยะเวลาที่เราให้เครดิตเนี่ยยาวนานถึงสิบสองเดือน กันเลยทีเดียว ปีหนึ่งอะฮะสิบสองเดือนนะคะ นะโครงการของเราให้เครดิตท่านยาวนาน หนึ่งปีค่ะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มชนิดพืชที่ท่านปลูกนะคะ ท่านปลูกพืชชนิดไหนล่ะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วัน เราก็จะให้เครดิตท่านยาวนานเท่านั้นแหละ และจำนวนที่ท่านสั่งซื้อกี่ชุดล่ะ นี่ฮะที่เราจะนำมาพิจารณากัน นะคะนี่เอง นะคะเมื่อท่านได้รับสินเชื่อแบ่งจ่ายเครดิตได้ นะตัดสินใจนำสินค้าที่มีคุณภาพในโครงการของเราเนี่ยนะไปดูแลดินไปแก้ไขปัญหาพืชไปแก้ไขปัญหาดินดินไม่โกหกพืชไม่โกหกค่ะ นะเมื่อเกิดผลดี เกิดความแตกต่างจากการใช้นะผลิตภัณฑ์ในโครงการของเรา ทำให้ท่านได้รับผลผลิตที่มีคุณภาพฮะดีหนึ่งประเภทหนึ่ง ท่านก็จะสามารถไปขายสินค้า ท่านได้ปริมาณผลผลิตที่ดีขึ้นที่มากขึ้นนะที่มากขึ้น นะไปจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ ดีหนึ่งประเภทหนึ่ง น้ำตัวผลผลิตเยอะขึ้น ราคาดี เพราะว่ามีคุณภาพไงผู้ซื้อเขาก็จะให้ราคาที่ดีถูกต้องไหม นะคะ ทำให้ท่านเป็นไงฮะจำหน่าย ผลผลิตในรอบนี้ในฤดูกาลนี้ นะได้ ราคาที่งาม ได้เงินที่มากขึ้น นะจากท่านที่เป็นบุคคลที่ป่วยเนี่ยท่านจะหายป่วยฮะ ท่านจะหายป่วยนี่คือวัตถุประสงค์ในโครงการของเราข้อแรกเลยข้อที่หนึ่ง ถัดไปวัตถุประสงค์โครงการ